เป้าหมายหนึ่งของการลดจำนวนผู้เสพเนี่ยนะครับเป็นจุดหมายใหญ่เลยในการแก้ปัญหายาเสพติด การเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วยก็เลยเป็นทางเลือกสำคัญที่จะต้องผลักดันเพิ่มช่องทางให้ผู้เสพเหล่านั้น สามารถกลับคืนสู่สังคมได้อีกครั้งโดยที่เขาจะต้องไม่หวนกลับไปเสพยาใหม่ ติดตามเรื่องนี้ในซีรีส์ยึด หยุดยาตอนเสพเท่ากับป่วยครับ
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาดโดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน 90 วัน
จากสถานการณ์ปัจจุบันการแพร่ระบาดของยาเสพติดนั้นเป็นปัญหารุนแรงที่สังคมไทยกำลังเผชิญ ซึ่งรัฐบาลมุ่งหวังพัฒนาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้าในทุกมิติ ให้ประชากรไทยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น อย่างการแก้ปัญหายาเสพติดผ่านนโยบายคิกออฟตัดวงจรยาบ้าอย่างเข้มข้นเด็ดขาด ปราบปรามผู้ค้ารายใหญ่ ภายใต้การดำเนินงานของกระทรวงสาธารณสุข มุ่งหวังให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น โดยการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย ดูแลคนในชุมชนให้ห่างไกลยาเสพติด ด้วยการดูแลในรูปแบบที่เรียกว่าชุมชนล้อมรัก
ในเรื่องที่ความหวังที่เราจะเห็นจำนวนผู้เสพลดลงนะครับ เริ่มตั้งแต่การตัดวงจรของเขานะครับก็คือการปราบปรามผู้ค้าโดยเฉพาะผู้ค้ารายใหญ่ นะครับที่จะนำสินค้ามาแล้วก็กระจายออกไปนำยาเสพติดมาเข้ามาแล้วก็กระจายออกไป นะครับรวมถึงระบบของการดูแลผู้เสพนะครับที่เราถือว่าเป็นผู้ป่วยนี้ทั้งในเรื่องของการดูแลในระยะเฉียบพลัน ระยะกลางระยะยาวและที่สำคัญก็คือการดูแลในชุมชนนะครับ ที่จะ เฝ้าดูแลเขาให้ห่างไกลจากยาเสพติดให้หยุดการใช้ยาเสพติดได้และไม่ให้หวนกลับมาใช้ยาเสพติดนะครับเหมือนที่เราเรียกกันว่าชุมชนล้อมรักนะครับในระยะยาวที่เราได้ดำเนินการกันไปนี้ผมก็มีความหวังในทางที่ดีว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ที่สอดประสานกันจะทำให้จำนวนผู้ใช้หรือผู้เสพหรือผู้ป่วยของเราเนี่ยนะครับลดลงในอนาคตครับ
สังคมไทยให้โอกาสผู้เสพยาเสพติดได้กลับตัวกลับใจได้มีที่ยืนในสังคม ด้วยการเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย ผ่านโครงการการดูแลภายใต้กระทรวงสาธารณสุข ด้วยโครงการมินิธัญรักษ์ โครงการที่ดูแลผู้เสพยาเสพติด ด้วยแนวคิดบำบัดรักษาผู้เสพยาเสพติด ขยายการรักษาดูแลให้เข้าถึงผู้ป่วยในชุมชน ได้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น ดูแลผู้เสพยาเสพติดตั้งแต่ระดับครอบครัวไปยังชุมชน
มินิธัญลักษณ์ก็คือ เป็นลักษณะแนวคิดเรื่องของการบำบัดรักษาผู้ป่วย ที่เป็นผู้ป่วยยาเสพติด เช่นเดียวกับการรักษาในโรงพยาบาลธัญลักษณ์แต่ว่า ขยายการดูแลรักษาเข้ามาในชุมชนนะคะเพื่อให้ผู้ป่วยเข้าถึงบริการได้ดีขึ้นดูแลได้ตรงจุดมากขึ้น สามารถแก้ปัญหาคนไข้ได้ ทั้งระดับครอบครัว ชุมชนแล้วก็ รวมถึงการดูแลต่อเนื่องได้ดีขึ้นค่ะคนที่ได้รับการประเมินให้เข้ามาในโครงการนี้ก็คือจะเป็นคนที่ประเมินด้วยแบบประเมินแล้วว่าเป็นผู้ติดสารเสพติดนะคะแล้วก็ไม่มีอาการทางจิตร่วมด้วยแล้วก็มีความสมัครใจที่จะเข้ามารับการรักษาแบบผู้ป่วยในค่ะเราจะใช้เวลาในการบำบัดรักษาประมาณ90วัน ผลดีที่เกิดขึ้นก็คือ เราจะได้ดูแลคนไข้อย่างต่อเนื่องตั้งแต่ระยะถอนพิษยา ตั้งแต่ คนไข้ที่มีอาการทางจิตเวชได้รับการบำบัดรักษาในช่วงแรกของการบำบัดค่ะและหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเขา อยู่ต่อกับเราในระยะยาวเราสามารถที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของความคิดอารมณ์พฤติกรรม แล้วก็ความสามารถในการแก้ไขปัญหากลับสู่ชุมชนได้โดยที่ไม่พึ่งยาเสพติดได้ค่ะ คิดว่ามินิธัญลักษณ์มีประโยชน์มากค่ะสำหรับในการที่จะทำให้ผู้เสพกลายเป็นผู้ป่วยเพราะว่าถ้าเกิดว่า ผู้เสพเป็นผู้ป่วยเราสามารถดูแลรักษาเขาได้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิตและก็อยู่ในมือเราตลอดโดยที่ไม่ไปสร้างปัญหาให้กับสังคมค่ะ
ท้ายที่สุดแล้วรัฐเข้ามาช่วยเหลือผู้เสพยาเสพติด ผ่านโครงการต้นแบบที่ช่วยเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย จนหายป่วยแล้วกลับมาใช้ชีวิตร่วมกับคนในสังคมได้อย่างมีความสุข และเหนือสิ่งอื่นใดสำคัญที่สุดที่ขาดไม่ได้ คือตัวผู้ป่วยต้องช่วยเจ้าหน้าที่เปลี่ยนแปลงตนเอง ไม่กลับคืนสู่วงจรเดิมๆเพื่อแก้ปัญหาอย่างยั่งยืน
จัดการกับผู้ค้ายาอย่างเด็ดขาดโดยต้องระบุและกำหนดกรอบระยะเวลาที่จะปราบปรามต้องไม่เกิน 90 วัน